ครับเดินทางบ่อยก็เจอของแปลกบ่อยนะครับ นี่เป็นลูกชิ้นกะทิสดนะครับ ลูกชิ้นหมู นะครับ ก็ไปเจอเขาขาย ผมก็ลองทานสองแบบนะครับ สั่งมาแบบที่ นี่ครับ เจ เค ลูกชิ้นหมูกะทิสดเลิศรสไม่มีบอแลกไม้ละสิบบาทนะครับ ก็ดูเหมือนเขาจะเป็นแฟรนไชส์อะไรสักอย่าง นะ ก็ลองสองแบบครับ แบบ แบบไม่ราดน้ำจิ้มนี่อร่อยเลยนะ คือต้องชอบกะทิด้วยนะ จะได้กลิ่นกะทิเข้มข้นมากเลย ไม่รู้เขาแช่หรือไปผสมลงไปนะครับ ก็เป็นไอเดียที่น่า น่าสนใจนะครับ นี่ครับ กินแล้วก็มันหอมมันๆนะครับ ถ้าใครชอบพวก อะไรมันๆเนี่ย ก็คงจะชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบใส่น้ำจิ้ม แต่ว่าพอใส่น้ำจิ้มเนี่ย มันจะอาจจะน้ำจิ้มมันจะมากบความเป็นกะทิ ลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะ drop ลงไป นะฮะ แต่ผมว่าก็ดีนะครับ เป็น เอ่อ ไอเดียแบบนี้ดีครับ แต่ว่า ผมชอบ ใจจริงผมกลับชอบแบบไม่ใส่น้ำจิ้มมากกว่านะฮะ แต่ว่ามันหอม หอมกะทิดีครับ แบบเคี้ยวนะฮะ หรือว่าถ้าใส่น้ำจิ้มเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยก็ไม่ควรจะเยอะนะครับ เอาบางๆก็พอนะครับ จะได้ มีความแปลกใหม่นะครับ กับลูกชิ้นหมูที่เคยกินนะฮะ ก็มาฝากกันนะครับ